ไปไปไป
โอ้ข้างหลัง
ไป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 
อันนี้ต้องไปยังไงอะ
ไปเลยตรงไปเลย
อ๋อ
จำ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  นั่นน่ะนั่นน่ะมีคนเป็นบ้าแล้วนะ
<laughs>
ไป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 เปิดตัวเปิดตัว
Let's go let's go
เปิดอ้าว
เอาอย่างเงี้ยเหมือนเดิมโอเค ขึ้นบน
ลงล่าง ไม่มุด
มุดเหรอเอาจริง
โอ้โห
อ๋อ
ก็ง่ายหน่อยเวลามีซอมบี้มา
อ๋อที่นี่เอง
โอ้เครื่องล่างนี่มันน่ากลัวจริงเลย มีเครื่องบดไฮดรอลิกด้วยอะ
เดี๋ยวนะ
แปดเอ้ย
อ๋อ
เจ็ดเก้า
ทุกคนครับถ้าลงไปแล้วก็เงยหน้าดูข้างบนนะ
ครับผม
โอ้ปาก
ไอ้
อืมก็ลงไปเลย
ยินดีต้อนรับสู่ปลากลัว
คงไม่ยากหรอกมั้งปลากลัวเออ
อืม
มาข้างล่างนี้ เอ้าก็มาที่เดิมดีกว่า
โอ้ fuck
เอ้าลงมาที่เดิม
ระวังระวังระวัง
โอ้ยเลี้ยวแรก
โอ้เจ้า
โอ้โหสวยมาก
เออ
สวยมากครับน้องๆทุกคน
ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่
แป๊บ ลุกแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ย
ลุกแล้วข้ามไปช่วยฝั่งนู้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลุกแล้วช่วยข้ามกัน
ไม่ไหวแล้ว
ลุกแล้วช่วยข้าม
ผมจะไม่ไหวผมจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไม่ต้องเดินข้ามนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวไปช่วย
Um um I need hand I need some hand
อยู่ไหน
ไปเดี๋ยว รีบขึ้นข้างบนเดี๋ยวรีบขึ้นข้างบน
I need some hand อยู่ข้างบน
มันขึ้นข้างบนยังไงเนี่ยผมขึ้นข้างบนไม่เป็น
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
อย่างนี้เหรอ
ต้องผัดกันช่วยนี่เหรอ
แป๊บหนึ่ง มันมันไม่ใช่ต้องผ่านกันช่วยอะมาผิดทาง
อ๋อเหรอ
ใช่ไงผิดทาง <laughs>
วันนี้ทำใจดีไว้ผมก็ไปช่วย
นั่นแหละขอบคุณ
แล้วผมต้องไปทางไหน
แต่แล้วก็เล่นกันแบบของเราเนาะ
เดี๋ยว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 บดหัวบดหัว รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น เดี๋ยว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 ตัวข้ามไปได้เลย
เออ
โอเคสวยมากแบทสวยมากสวยมากแบท
โอเค
เชื่อผมเชื่อผมเลย ด้านล่างคืออะไร
อย่าไปหาอย่าไปมองมันข้างล่าง
ตัว
<laughs> แล้วก็เดินไปข้างหน้าเลยคุณโดดโดดโดดข้ามโดดข้ามนั่นแหละ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ จ็อกกี้มาไงดิ พ่อจ็อกกี้
คุณจามิคุณจามิคุณจามิ
อ้าว ผม
วิ่ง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 ตรงนั้นเลยคุณยามิ
ข้ามมาข้ามมาข้ามมาแบท
มาก
แบทแบทไปเลย ไม่ไม่ถึง
เดี๋ยวผมไปลง เดี๋ยวผมจะลงช่วยไงเนี่ย
<laughs> โอเคโอเค ลงลงมันเออแบทแบทแบทเดินข้ามไปเลยแบทแบทเดินข้ามไปเลยเดี๋ยวพี่ไปเอง
ได้เลยได้เลย
ฉันจะอยู่ดีฉันจะอยู่ดี
<laughs> ไปคุณจะไปทางเดิมคุณ ใช้ยาได้นะใช้ยาได้
มียาโดบอยู่
เอายาโดบไปก่อนใช้ไปเลยอ่านั่นแหละแล้วเอานี้ไป ไปขึ้นขึ้น
ครับ โดบโดบไปเยอะเลย
ลกขึ้น
เอ่อโอ้โหแล้วฉันอยู่ข้างบน
ไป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 รีบขึ้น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 
โอเคผมเห็นแล้ว
ปึ๊บ
นั่นแหละ
อ้าวแล้วมันอะดรีนาลีนมันก็เกินไป
สวยมาก สวยมาก
ขอบคุณครับ
เออเออเออทำไมโดนเด้งอ่ะอ๋อแม่งโดนไอ้ไอ้อ๋อกึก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 
นี่นะ
ผมมองหา Smoker กัน Smoker อยู่ไหน
โอ้
มันอยู่ข้างบน Smoker อยู่ข้างบน
เห็นแล้ว
แบท
ครับ
แบทข้ามไปแบทแบทข้ามไป
ช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อน
เฮ้ย ขึ้นมา
โอ้ขอบใจ
หน้า Smoker อยู่ตรงนั้นอ่ะอ้า
ตอนนี้อยู่โอเคใจเย็น
อย่าพี่
โดดโดด
อย่า
คุณยามิโดดนี่
อย่าพี่
เอ้ย
เย
ดึงดึง
จุบเลยตรง้นี้แหละ
ดึงดึงดึง
ทุบทุบโอเค
ดึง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 
ดึง ดึงดึง
โอเคแล้วก็ไปอยู่ตรงนี้ก็ลองเบียดกันนะครับเดินไปเลยคุณยามิโอเค
ไปไปไปลงแมวฮิวได้นะลงแมวฮิวกับถัง
อุ้ยอุ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรคิวคิวตรงนี้ได้คิวตรงนี้ได้ไม่เป็นไร
น้ำมันได้
เอา
สวยมาก
เต็มหน้าเลย
โดนลูกบอลอัดหน้า
ใครผลักมาไม่รู้ใครผลักมาไม่รู้ตรงนั้นหน้า
เอา <laughs>
เฮ้ยเกือบ
บัก
เอาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
เอา
ไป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 ช่วยช่วยช่วย
เอาก็แบบนี้มันยากดีปากกวน
ไปไปไป
ไปต่อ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 
โอ๊ย
เอา
เต็มหัว
ดูไป
คุณยามิช่วยคุณแม่เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
วันนี้มีของอยู่นะบูมเมอร์
ไงล่ะของไงล่ะของ
โอ้
สวยมาก
my god
เฮ้ยดวงเฉีย
โอ้โอ้โหแม่งคุณแม่
เรื่องไม่มีผมชุบได้เลย
ไม่เป็นไรได้แล้ว
เอาไม่ไปทางนั้นใช่ไหม
โอ๊ยอ้าวอะโถ่ไอ้ลูกบอลเอ้ย
เพราะแกถือนั่นมาใช่ไหมคุณแกเน็ตอยู่ใช่ไหม
อืมใช่
โอเค
เดี๋ยวนะ
กดปุ่มกดปุ่มยิงข้างบนยิง
ไม่โดนเอากดอีกทีกดอีกทีอืม
มา
โอเค
เยี่ยมยอด
สวย
คุณแบร์
สวย
โอเคทุกคนแบบนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ๊ยอย่าอย่าเบียดฉันสิ
ไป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 เก็บไปเลยเก็บไปเลยที่ชุบไปเลยสำคัญ
ทางยังแคบอยู่
มีคนจะซน
คุณแบร์
เอ๊ะ
คุณคุณแบร์เก็บฮิวได้นะให้นะฮิวอยู่ตรงนี้อยู่อันหนึ่งอะ
ไหน
ไม่ไอเมดคิดตรงนี้
อ๋อโอเคอาริกาโตโกไซมัส
โอ้
โอ
ต้องไปอีกเหรอ้
ต้องค่อยๆลง
เราต้องลงด้านล่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องลงข้างล่างแต่เห็นข้างบนแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าว
อะ
เออเออเออ
เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยโดนรถทับ
โอ้ โอ้อะไรตกใจเอารถตกใจ
โดน โอ้โหแล้วดูด้านบน
นั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
อยู่ไหนอะแล้วศพอยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเลยข้างล่างคุณแม่เลย
สับไว้สับไว้ตัวหนึ่งก็หนึ่ง
ข้างล่างเลยข้างล่างเลย
ลงเลยแบทนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละจุบมาก่อนจุบมาก่อน
เออมันมาแล้วน่ะ
ออกซิมัสพาม
อูอาอาอา
มีตามีหน้า
แอะแอะแอะ
ล็อกที่มัดจ้ำ
ออกซิมัสพามอยู่บนหัว เป็นไรวะ
ลงมาแล้วเรือ
โอ้ยแต่ตะโบด
เรือเรือ
แต่ตะโบด
โอ้ยโอ้ย
เรือ แต่ดับเบิล
ฟอกฟอกฟอกข้างล่างสวย
นั่นแหละ
ไอ้ล่วงมาน่ะ
เดี๋ยวตรงนู้นนี่
เห็นแล้วโอ้โอ้
รถรถ
ambulance ambulance
ambulance
ambulance ambulance
ambulance
call the ambulance
โอ้ย โอ้ย
อยู่ไหนน่ะอยู่ข้างบนแล้วผมจะไปช่วยเลย
คุณแม่ คุณแม่
ambulance เลยทีเดียว
ambulance
โอ้ยแท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่
มีแท็กซี่อุ้ยนั่นหนา
เอ้ยแท็กซี่
แท็กซี่มิเตอร์แท็กซี่มิเตอร์
นั่นนั่น นั่นหนาแท็กซี่
แท็กซี่มิเตอร์แต่ผมผมไม่เห็น
โอ้
แท็กซี่
สวยมากแบท
เบี้ยว ถังโลถังหายแล้วอ่ะ
สวยมากฟ็อก
อ่ะตายแล้ว
ถังไปแล้วอ่ะคุณแบร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถนักข่าว
โอ้
รถนักข่าวอุ้ย
รถ รถนักข่าวรถนักข่าว
โอ้โอ้เกือบโอ้โหอู้
โอ้โห
อู้ตรงหน้าเป๊ะๆ
ไม่เป็นไรเรามีถังกันใหม่
ขอตรงหน้าเป๊ะ
เรามีถังกันใหม่ ขออยู่ข้างบนก่อนนะ
ๆเออเหมือนจะเป็น
เอ่อรถอะไรวะนะ
ฟกลิฟฟกลิฟฟกลิฟ
ambulance
โอเคติดติดพวกเล็กติด
โอเคฟกลิฟติดฟกลิฟติด
ไม่ใช่มันล่วงมาอีกรอบนะ ไม่หานะ
เอวนะ
เฮ้ยเฮ้ยสี่คูณสี่ four wheel สี่คูณสี่ four wheel โอ้โหแล้วมันลงอะไรข้างกูเลย
เออเดี๋ยวเออมันล่วงมาแล้ว
เซฟ
วะ
เอา
ตกนิดหน่อย
ไม่นิดนะคุณ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
<laughs>
เล็กแค่นี้เอง
อ๋อมันมันลงมาทุกคันเลยนี่หว่าหลบเร็ว
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ว้า
โอ้
เลย
ว้าวว้าว
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห ไปเลยไปเลย
โอ้ย
มีใครจำรหัสได้ไหม
นั่นสิ
ไปแล้วเจ็ด้สี่ห้าสาม
โอ ย ดีนะกูยังไม่ไป
จะใส่ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มี ถังน้ำมันอยู่
โอ้
นั่นแหละ
ไปไป ช่วยลงลงลงมา
<laughs>
เราจำรหัสกันไม่ได้อยู่แล้ว
เราจำแต่รถแล้วเมื่อกี้
เจออย่างนี้ จำได้แต่รถอย่างเดียว
Let's go let's go
โอ้จะหนีตายไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้วุ่นวาย
มา
โอ้โห
ลง
เฮ้ยคุณยามีใกล้ตายแล้วนี่อย่าเพิ่งใช้ดีกว่าใช้ชุบผมดีกว่า
ใช้ชุบเหรอ
ใส่ชุบใส่ชุบใส่ชุบ
<laughs>
เอาในนี้เลยเหรอ
ไปชุบ
เอาในนี้เนี่ย
ไอ้นี่เลย
ในนี้เลยในนี้เลย
นะคุณ ผมรู้ว่าคุณพร้อม
มา
หัวร้อนแล้ว
<laughs>
<laughs> กาดเลยกาดไม่ยั้งโอ้โหทุกคนดูมีความสุขนะ
อืม อืมอืม
ทุกคนพร้อมใจกัน
อืมก็ได้
อ่าชุบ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 
ยิง
อืม
ชุบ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 
ชุบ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 ไม่ได้แค้เลยไม่ได้แค้เลย
บึ้ม โอเคใช้คุ้มใช้คุ้มใช้คุ้มแล้วทุกคนใช้
ยิง
คุมแล้ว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 
คุ้มแล้ว มีโมโลตอฟโอเคไปกันเถอะ
มีคนเริ่มเป็นบ้าแล้ว <laughs> เฮ้ยอีกสองด่านเองอีกสองด่านเองโอ้โหโห
อ่า โอ้โหอันนี้อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อ่า
ไม่ค่อยชอบเลยเท่าไหร่น่าเจ้าพวกนี้เนี่ย
พื้นที่เนี้ยบอกได้เลยสนุก
นั่นไงเอาไว้แกไม่ทไม่โถงไม่รอฟังเลย ไป
เป็นไงฟ็อกสนุกไหม
สนุกว่า
ของผมพอดีแท้เลยแล้วทำไมคนถึงผมของผมวะเนี่ย
ไปแล้วผมไปดีกว่า
เอาที่ชุบหน่อยชุบผมหน่อย
พี่ชุบบอล
เขายังมีอยู่เขายังมีอยู่
ลุกขึ้น <laughs> เฮ้ยมันมี
ช่วยคุณฟอกเร็วผมคุมอยู่
มันมีถังมันมีถังอยู่เดี๋ยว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 ลงแมวข้างล่างไปหนึ่ง ลำบากลำบากพี่ใหญ่อีกแล้วสินะ
ขึ้นไป <laughs> ขึ้นไป
น่าปล่อยให้ลงแมวถังอีกรอบหนึ่ง
ผมไม่ดีให้
แล้วผม
<laughs> มีที่ชุบมีอะไรให้เยอะแยะเลยข้างในนี้ก็ ใช่แล้ว Random as fuck เนี่ยแหละ
ไอ้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอกันรอกัน
เดี๋ยวรอให้ครบก่อน รอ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 
อยู่ ระวังจ็อกกี้
โอ้จ็อกกี้
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเคนชินชินแล้วเคนชิน
เออเฮล
ขอบคุณครับ
เฮล เดี๋ยวลงหมดแล้วเหรอลงหมดแล้วเลย
ลงหมดแล้ว
เอ้ยคุณต้องคุณต้องหล่นลงมาล่ะแล้วก็ย้อยตัวลงมา
เอาละถ้างั้นฝากทุกคนด้วย ลงไม่ได้เปิดหาประตูเปิดหาประตู
เดี๋ยวนะ
มันไม่ถึงเปิดหาประตู
<laughs>
ประตู
เนี่ยผมช่วย
ว้าว แม่
โอ้
แม่
โอ้ช่วย
แม่
แปด
ช่วย
โดนโดน อ้าวไม่นะโอ้ยของหล่นเกม
เดี๋ยวผมน่าช่วยคุณแบร์ได้แล้ว
อะไรหล่นอะไรหล่นอะไรหล่น
มนุษย์
มันมันมีแค่ยากับระเบิด
เปิดหาประตูให้ถูกต้องนั่นแหละถูกต้อง
โอ้โหตัวดีกว่า
น่าจะมันจะลงไปอีกห้องไอ้ลงอีกชั้นหนึ่ง
ต้องไปส่งคุณแบร์
จะศพไม่ไหล
รอก่อนรอก่อน
ศพไม่ไหลเวละศพปัก
ส่ง
ลบ
งั้นก็มีแค่ศพเราแล้วสินะ
รอเกิดไหมรอเกิด รอเกิดไหม
รอคืนดีกว่ารอคืนดีกว่า
เอาเกิดก็ได้
ดีก่อน ประตูไหนวะ
จะเอาไม่ใช่อ้า
เอา
ยังไงมาแล้วมาแล้วมัน ว่าแต่คุณดีวิเป็นไร
อยู่ดีอยู่ดี
โอ้ย
ล่วงผมล่วง
ร่วงอย่างนี้นะ
ล่วงตรงนี้
อ๋อก็อยู่ข้างบนหมดเลย
ยาย
ถังร่วงไหมนะเมื่อกี้
ไม่ล่วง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 
ไม่เอาเอาถังเอาถังมาวาง
ผมไป โอ้ ย
<laughs> เอ้า
<laughs> นั่นไงเรียบร้อย
โอ้ no แล้วเขาร่วง
เรียบร้อย
กำลังจะบอกว่าเอาถังมาวาง
ตายไปเลย
ตรงนี้แล้วถังหมดแล้วใช่ไหมนั่นนะ
ไม่ผมทิ้งถังไว้แต่ไม่รู้ถังไปอยู่ไหนแล้ว
น่าจะ
อยู่ข้างบน
น่าตรงนั้นอ่ะเออยังเหลือหนึ่งอยู่
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไม่เป็นไรรอผมเจอ
โอเคแล้วไป
โอเค
แล้วไปแล้วไป
ไป ลง ลง
เขาเขากำลังฮิวอยู่
ด้านบนอ่ะเฮ้ย
ถ้าไม่ลงแล้วข้างบนมันจะมาหาแล้ว
เอาลงงั้นลงงั้นลงงั้นลง
มาเจอ
โอ้ยโดนคิ้ว
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
เฮล โอ้
มันลงมาแล้ว
เอา ลงหมดแล้วเหรอ
อ้าว
ถังอยู่ข้างบนถังอยู่ข้างบน
ลงหมดแล้ว อ้าว
เออ
โอ้ก่อนอัน ตายแล้วไง รายการยังสบายอยู่นะ
ดาเมดาเมเลยไหมล่ะ
โอ้ คุณดี
ไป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 โอ้ what the hell dude
เร็วมา
ใหญ่แล้ว
ว่าแต่คนข้างบน
โอ้ย Charger เด้ง
รีบลงมาก่อนที่ข้างบนจะมีโอกาสนะ
แล้วจะไปห้องไหนวะเนี่ย ให้ไปห้องนี้นะ โอ้
โอ้โอ้โอ้เลิกเลิกกันดีนี่นะ
งั้นเอาตรงนี้ดีกว่ามา ดูไม่โดนหรอก
นี่ยังไม่โดนหรอก
ปัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เปลืองของไหม
งั้นห้องนี้นะ มาห้องนี้นะ
เอาเลย
โอ้ยเจอห้องแล้ว
โอ้
เดี๋ยวห้องเดี๋ยวห้องเดี๋ยวห้องไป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 ลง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 
เดี๋ยวนะอ่ะตรงนี้เอาเลยตรงนี้
ตรงนี้คือ
ถูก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 
เดี๋ยวห้อง มีคนโดนยัด
ไฟไหม้ไฟไหม้บอลล่วงไฟไหม้
ตรงนี้
ถ่ายแล้ววะ เอ้าไปทำอะไรอ่ะ
ไม่เหรอ
ปิดห้องเลยป๊อก ลองดอ
Wrong door brother
Charger Charger
เฮ้ยเอา
โอ้ยแทงแทงแทง
โอ้แทงโอ้เต็มหัว ตายแล้วตายแล้วโอเคโอเคโอเค
ป๊อกป๊อกป๊อกยิงประตูยิงประตู มันเปลี่ยนปืนระเบิดไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เปลี่ยนนานแล้วเปลี่ยนนานแล้วอ่ะ
โอ้ใจเย็นคุณใจเย็น
โอ้ยผมยิงเต็มผมยิงคุณบล็อกเต็มที่เลย
มันมันมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วใจเย็น
ใครจะเอา
เอาเลย เอาเลย
เอา
ฮะ
ถือไว้เดี๋ยวแป๊บ เอาเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
วิ่งเถอะรู้
หลบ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 
อ้าว
เออ
โอ้ยโอ้ยโดดกลางโดดกลางอืม
เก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 
อย่าอย่าเพิ่งคิวคุณอย่าเพิ่งคุณอย่าไม่ไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลาอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิ้วอย่าเพิ่งยิ้ว
อยู่อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนพี่รักษาก่อน โอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮิ
โอ้ยฮิ
ใจเย็นใจเย็น
วเหรอ
วฮิวก่อน
ใจเย็น
ฮิวเหรอ
ฮิวก่อนพี่เลือดน้อยพี่เลือดน้อยฮิวก่อนฮิวก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งฮิวอย่าเพิ่งฮิว
โอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไร
เป็นเป็นเป็น
เป็น
เลือดมันลด
เป็นเป็น เป็น
อ่ะ
เต็มหัวกูเลยแม่ง
โอ้ยเลือดเหลือสิบแล้วเลือดเหลือสิบแล้วหยุดหยุด
อ่ะเลือดสิบก็ฮิวก่อน
หยุด หยุด
โอเคหมดแล้วมาเลย
อ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เถอะ
อานนท์ฮิวก่อนอานนท์
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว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 
มา มาเร็ว
ปิดเลยหมุน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
โอ้ตาย
ไป
อะไรอ่ะ เอ้
อ่าโอ้โห จะโดนเผาตายเพราะเลเซอร์นะเมื่อกี้
ฮิวก่อนอานนท์
อย่า อย่าเพิ่งหิว <laughs> ไม่ใช่เวลา
หิวจังเลยเว้ย
มีอะไรฮิวเลยไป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 เลือกของก่อน
ปิดขังกูทำไม
ถ้างั้นผมขอขวานะ
โอ้โอ้โอ้เลื่อย้เลื่อยปาด
โอ ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะ
ปาดหนอไปนิดนึง
เช็คตัวเองให้เรียบร้อยเช็คตัวเองให้เรียบร้อย
โอเค เอ้ยแล้วกระสุนนี้โอเค ร้อยเป็นเบาเล็งละ ไปกันเถอะพวกเรา สู่จุดสุดท้าย ไป go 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 ไม่ต้องดันหรอก
เลื่อยเลื่อยฉันไม่มีวันหมด
โอ้โอเลนโก
โอ้ย โอเคหมดละ
เอาถังน้ำมันเอาถังน้ำมันมาโยนข้างหน้าประตูก่อนแล้วกัน
เมื่อกี้หนึ่งสี่นะ
อ่าเดี๋ยวนะขอคิดหน่อย
โอ้ยมาถึงกูโดนอีกแล้ว
หนึ่งสี่โอ้ยโดนขังโอเค ผมจำได้อยู่ว่าเป็นหนึ่งสี่อ่ะ
หนึ่งสี่แปด ศูนย์หรืออะไรนั่นแหละ มันเป็นเลขแถวหน้ากับแถวกลางแนวตั้ง ระวังถังนะถังอยู่ข้างหน้าประตูทางออก
เดี๋ยวผมเคลียร์พวกตัวนั้นให้ดีกว่า ผมผมจะอยู่ด้านบนนะ
ได้ได้ได้พยายามพยายามแบบ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอพวก Smoker อะไรประมาณนี้
กี่อ่ะ
อาจ็อกกี้อ่ะ
โอ้ให้มา
วัสมัก
เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุนเอ้ยกระสุน
แทงมาทางไหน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 
ดูกันดูกัน
ไปตรงไหนไปตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงแทงอ๋อนะ
ข้างหน้า มาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตรงกลาง
อ้าวคุณแป๊ะโดนขัง
โดนขังกับแทง
เอ้ยยัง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 
อย่ายิงโดนอย่ายิงลูกถังระเบิดนะ โอเคแทงตายแล้ว ไปไม่ได้
ยิงซอมบี้
โอ้เทนฮันเตอร์
โอ้ยผมกำลังไปช่วยเราแป๊บนึง ชุบก่อนชุบก่อนโอเคเราอยู่กันเกาะกลุ่มกันก่อนตอนนี้ดูด้านบนให้ดีกว่า
ยิงซอมบี้
โอ้
ไม่ใช่ยิง
ก็ยิงซอมบี้ก็ยิงซอมบี้
ยิงซอมบี้ไม่ยิงเพื่อน
ลองนะยิงทันรีเฟก แม่ โอ้ยิงทันอันนี้
โยกเอ้าโหมันโดนปิดพอดี
โอ้ เอากีตาร์ฟาดแม่ง
เอาระเบิดไฟไปแล้ววางระเบิดไฟ
เออเกม
ผมยิงอยู่ ผมชักแม็ก โอ้โดนดึงโดนดึงยิงหน่อย ยิงหน่อยด้านบนด้านบนด้านบน
เบิ้ลเย้
เอาเลยพี่โดน
ผมหาที่มันยัง
พี่พี่โดนลุมพี่โดนลุม
โอ้โอ้ ยิงอยู่โนยิงไม่โดน
โอ้ยน่ามันยังไงเนี่ยเตย
นิ่งเงียบไม่ใช่เลยนะ <laughs> สมาธิโคตร
กดคลิกขวารัวๆเลยเมื่อกี้
มาแทงเกอร์
แทงแทงมานี่นี่แทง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 มาตรงด้านหลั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 ง
เมื่อโอ้
โอ้ help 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 please someone help
ยิงอยู่ยิงอยู่
แบทฮิวได้ฮิวแบทฮิวได้ฮิว
ช่วยด้วย
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
จ็อกกี้
เออ Charger Charger
เจอมาไงวะเนี่ย
โอ้โดนดึงชุบก่อนชุบก่อนอย่าเพิ่งช่วยผม
จุ๊บเลย
สวยมาก
เออ
ไปไปไปวิ่ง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 หยิบกระสุนแล้ววิ่ง
วิ่งแล้วไม่สนแล้วตอนนี้ผมไปไม่ได้มันต้องไอ้นี่ยิงก่อน
ไปเอาปืนระเบิดไปเอาปืนระเบิดไปเอาปืนระเบิด
ไปไปรวยแล้ว
เออฉันตายฉันตายอ่ะ
พี่เจอแล้ว พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วแป๊บนึง
พี่ชุบชุบชุบก่อนชุบก่อน
เดี๋ยวผมอยู่ในกองศพพวกนั้นโอเค
แป๊บนึง ลุกให้ไว
ไปแล้ว
ให้ไว
ผมผมคุมกันให้แล้วแล้วแล้วรีบมารีบมาขา
ช่ว
ส่งประตูงั้น
ยด้วย
โอ
ส่งประตู
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ตีแหกฝ่าวงล้อมไปยังไงเนี่ย โอ้ โอ้ผมจะไปแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไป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 
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ด่วน
ไม่มีที่อยู่แล้ว
ด่วนทางนี้
ไปเลย
ทางนี้มาเลย
โอ
ทิ้งฉันไปเลย
้มันจะติดติด
ทิ้งฉันไปเลย
go go go
ขอหิวก่อนเดี๋ยวตาย
ฉันไปเลยแบท
อ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถ
แบทเอา
ไปเลย
เอารถอีกแล้ว
ไปให้ไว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 
ไปเถอะคุณแม่ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไป ไป
go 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 go
ไป
เสียสละเสียสละ
โกโก้พาวเวอร์เล่นเจอ
โอ้โห
เอา
แคร์เลฟฟิลตายแล้ว
เราเหลือรอดแค่สองคนพี่น้อง
พี่น้อง อ๋อ ไว้อะไร
สภาพ
แด่สองคน
ไว้อะไรแต่สองคนที่เข้ามาไม่ทัน
โดนลุมเดโดน
โดนเลเซอร์ปาดตีนตาย โอ้โห จบแล้ว
แก่พี่น้องสองคนที่อยู่รอด
แล้วแต่พี่น้องสองคนที่ตายข้างใน
<laughs>
มันเข้ามาปาดเล็บขบผมอะ
โอ้โห ผมไว้อะไรให้
ให้อะไรให้กับ <laughs> คุณยามีกับคุณปอ
โอ้โห
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปขอถามความรู้สึกของทุกคนหน่อยสิว่าเป็นยังไง
เกมอะไรเนี่ย
กรี๊ดเลยครับผมกรี๊ดเลย
<laughs>
โดนยำโดนยำยี
มีคนโดนย่ำยี
โดนยำยีตอนท้ายถูก
กรี๊ดเลย
สภาพสภาพแต่ละคนคือยังไงแบบอ่า
<laughs>
สดชื่นเลยใช่ไหม
สดชื่นแล้วผมกรี๊ดเลย
สดชื่นเลย
โดนโดนซอมบี้โดนซอมบี้เต้นเต้นเต้นเพลงมังกรใส่อะ
<laughs>
โดนโดนลุมเต้นโดนลุมแบบลุมแบบกำลังนอนอยู่บนพื้นอะแล้วซอมบี้ลุมแบบเต้นท่ามังกรอะ รอบๆตัวประมาณสิบยี่สิบตัวเอาดิ น่ากลัวมากอะน่ากลัวจริงๆ
อ่าโอเคครับจบคลิปไปปิด
มาจบเทป
ปิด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 